ต่อไปนะคะก็จะมาเข้าไคลแม็กกันนิดนึงเนาะจะเป็นเกี่ยวกับการหาบ้านแล้วก็หางานในออสเตรเลียนะคะ คือ มันจะแบ่งเป็น พี่จะแบ่งเป็นสองอย่างเนาะคือการหางานหาบ้านเนี่ย ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่คนไทยอะค่ะ หรือว่าเอเชียทำอะ เว็บหนึ่งอะจะสามารถใช้ได้ทั้ง หมายถึงหางานด้วยแล้วก็หาบ้านด้วย ส่วนเว็บฝรั่งเนี่ยเขาก็จะแยกกันเนาะว่าเว็บนี้สำหรับหางาน เว็บนี้สำหรับหาบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่มีน่ะจะมาพูดให้ฟังก่อนเรื่องเป็นของเว็บไซต์คนไทยเนาะที่เขาใช้กันหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่นั่นแหละ 4-5 อันนี้เนาะก็จะมีแบบซิดนีย์ไทย Aussie Trip นะตุ๋ย ถ้าแบบเป็นฝั่งควีนแลนด์ก็จะเป็นแบบมาบริสเบนซันควีนแลนด์อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น เว็บหาบ้านที่เป็นของ ฝรั่ง คือมีเป็น agent ที่เขาอ่ะจะรับ จากเราอีกทีนึง แบบเขาเรียกแบบรับหาบ้านแล้วเราก็แบบต้องแบบไป sign contract กับเขาต้องมีสัญญาต้องอะไรอย่างนี้
แต่ละอันก็เหมือนเจ้าของบ้านมาลงเอง
ใช่
อ่า
ก็ต้องแบบดูอีกทีหนึ่งว่าแบบมี connection แบบมี condition ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างที่พัก อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเป็นห้องสตูดิโอคือจะมีทุกอย่างในห้องเลย ทั้งห้องครัวมีเตียงมีอะไรแบบเป็นห้องเดียวแล้วก็มีห้องน้ำในตัว ถ้าสมมติว่าใครอ่ะไปถึงเราก็แบบ เอ้ยยังไม่รู้จะไปไหนออกจากสนามบินยังไงจะไปพักที่ไหนดี แนะนำให้เลือกเป็นเนี่ยค่ะ host family เนาะก็คืออยู่กับ host ไปก่อนสักเดือนนึง แล้วพอมีเพื่อนที่โรงเรียนมีอะไรเงี้ยก็จับกลุ่มกันไปจองเป็นอพาร์ตเมนต์ หรือว่าจองเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ แล้วก็แชร์กันอยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประหยัดขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น uni resort ของโรงเรียน คือเขาเหมือนแบบว่าเป็นรีสอร์ทใหญ่ๆ แล้วก็แบบแบ่งห้องแบ่งบ้านอะไรเงี้ยให้นักเรียนเช่า ก็จะเป็นข้อดีสำหรับนักเรียนที่อยากมีเพื่อน แล้วก็แบบมีกิจกรรม
เป็น facility ใน
มี facility ต่างๆใช่
ที่พักเราในส่วนกลาง
ใช่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการหาบ้านในเว็บ Aussie Trip เนาะที่เมลเบิร์น เขาก็จะบอกเลยอันเนี้ยคือเจ้าของบ้านที่เขาปล่อยเช่าคนน่ะก็ไป ทรายบ้านกับฝรั่ง แล้วเขาก็เอามาย่อยๆเอง แล้วก็มาหาคนอะไปช่วยเขาจ่ายบ้านหรือว่าแบบไปช่วยแชร์ที่พักอะไรเงี้ยอีกทีนึงเขาก็จะบอกว่าเป็นบ้านเขาอะหาคนที่จะมาอยู่ห้องว่าง เนี่ยราคา 120 ถึงแบบ135 ต่อ week รวมทุกอย่างแล้วรวมทุกอย่างคืออะไร จะมีค่าเน็ต จะมีค่าเน็ต ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าแก๊สอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องจ่ายเลย เขาก็จะบอกว่ามีห้องน้ำกี่ห้อง มีห้อง มีตู้เย็น มีแบบมีอะไรบ้างในบ้านใช่
มีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้าง
แล้วก็อยู่ส่วนไหนของเมืองอะไรอย่างเงี้ย trick ในการหาบ้านที่ออสเตรเลียคือให้เราดูว่าเราอะเรียนกี่วันใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราอะเรียนแบบ อาทิตย์ละวัน ก็แนะนำให้หาบ้านที่ใกล้ๆที่ทำงาน
ใกล้ที่ทำงาน
หรือในเมืองไปเลยคือซึ่งเดินทางง่าย แต่ว่าถ้าอย่างน้องที่เรียน 5 วันหรือเรียนภาษา ก็แนะนำว่าให้เรียนที่เป็นแบบเอ้ยให้หาที่พักที่ใกล้ๆโรงเรียน เพราะว่าการที่จะตื่นไปเรียนทุกวันอ่ะมันค่อนข้างยาก
อืม
แล้วแบบอย่างเพื่อนพี่หลายคนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบไม่ชอบตื่นไปเรียนแล้วมันก็จะทำให้แบบโดนเตือนโดนแบบอะไรอย่างเงี้ย attendance ไม่ถึง
อืม อืม อืม
อันนี้ก็อันตรายก็เลยแนะนำว่าลองดูว่าที่พักแถวแถวนั้นอะใกล้ใกล้กับอะไรที่แบบ
ความต้องการของเรา
ใกล้ความต้องการของเราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเนี้ยเราแบบสนใจใช่ไหมเราก็นัดเขาไปเลยแบบทักไลน์ไปแบบว่าพี่แบบอยากสนใจอยากไปดูห้องเขาก็จะนัดวันแล้วก็เวลาว่าวันนี้สะดวกไหมไปดูห้องกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าไป ถ้าเราก็แบบตอนที่เราไปใช่ไหมเราจะได้เห็นว่าการเดินทางไปบ้านนั้นอะ มันสะดวกไหมแล้วการที่เดินจากที่ ป้ายรถบัสเนาะไปถึงบ้านอ่ะมันไกลมันเปี่ยวไหมมันดูอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูตั้งแต่ตรงนั้นเลยจนแบบทางเข้าบ้านเป็นยังไงถ้าอยู่เป็นตึกอ่ะลิฟต์ดีไหมหรือว่าต้องเดินขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันตรายหรือเปล่า อืม อืม ที่จอดรถเนาะถ้าน้องสำหรับคนที่มีรถเนี่ยว่ามีที่สำหรับเราหรือเปล่า
ใช่ ใช่ถ้าใครมีเราก็ต้องดูด้วยว่ามีที่จอดรถไหมเพราะว่าคือถ้าอย่างบางคนอ่ะแบบอยู่ในตึกอ่ะเราต้องจอดข้างถนนอ่ะคือข้างถนนมันไม่ได้จอดได้ตลอดเวลาไงแล้วมันก็เสียเงินเป็นชั่วโมง
อืม อืม
เออก็คือต้องดูว่าห้องแบบไหนแบบเหมาะกับเราแล้วเราอ่ะมี condition อะไรบ้างเนาะ
อ่า
ก็ไปดูถ้าสนใจก็โอเค คุยกันว่าค่าห้องเท่าไหร่ต้องจ่ายเงินบอนเท่าไหร่ต้องบอกก่อนออกล่วงหน้ากี่เดือน
อืม
อะไรอย่างนี้ อ่ะอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวอย่างของบริสเบนเนาะเขาก็จะบอกเลยว่าเป็นห้องส่วนตัวเลยนะ
อืม
อยู่แถวไหนเป็นแบบมีเฟอร์นิเจอร์ให้อะไรอย่างเงี้ย เดินทางง่ายไหมอยู่ใกล้ bus สายไหน แถวแถวนั้นอ่ะมี ร้านอะไรบ้างมี Coles ไหมมี
อืม
Woolworths ไหม รวมราคารวมทุกอย่างไหมแนะนำว่าถ้าใครไปเช่าบ้านอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้รวมทุกอย่างจะดีกว่าเนาะเพราะว่าบางคนเราไม่สนิทแล้วเราไม่รู้ว่าแบบ
อืมใช่
แบบต้องจ่ายยังไงต้องแบบอะไรยังไงก็คือถ้าไปแชร์กับคนอื่นอย่างเงี้ยหาบ้านที่เป็นแบบรวมทุกอย่างอ่ะจะดีกว่า
วางแผนการเงินของเราได้ง่ายขึ้นด้วย
ใช่เราจะได้รู้ว่ามันต้องจ่ายเป๊ะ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 ไม่ใช่แบบเดือนนี้อาทิตย์นี้จ่ายเท่านี้อาทิตย์นี้จ่ายเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่อย่างอันเนี้ยเป็นเว็บไซต์ของฝรั่งใช่ปะแล้วเขาก็จะแบบบอกเลยว่าห้องเป็นแบบไหน เนี่ยค่าห้องอะเท่าไหร่อย่างห้องเนี้ย ก็จะมี2ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็สามารถจอดรถได้1คัน ค่าห้องคือ430ต่อ week คือที่ออสเตรเลียเขาจะจ่ายเป็น week ทุกๆ1 week หรือทุกๆ2 week เนาะแล้วก็เขาก็จะบอกว่าค่าบอลอ่ะคือค่าประกันอ่ะที่จะต้องจ่ายในครั้งแรกอ่ะเท่าไหร่ แล้วตอนที่เราออกเขาก็จะมาเช็คว่าของเสียหายไหมแบบต้องทำความสะอาดตรงไหนไหมเขาก็จะหักจากค่าบอลตอนตรงนั้นไป แล้วก็บางที่อ่ะเขาก็จะแบบว่าต้องจ่ายค่าเช่าก่อนเลยนะ1เดือนหรือว่าไม่ต้องจ่ายจ่ายแค่ค่าบอลพอ
อืม
แล้วมันก็จะมีทั้งบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ถ้าใครที่คิดว่าจะเช่าระยะยาวก็เช่าบ้านที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์
อืม
แล้วซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่มันจะประหยัดกว่าเพราะว่าราคาบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์จะแพงกว่าแต่ว่าใครที่คิดว่าเอ้ยอยากลองไปอยู่แถวๆนั้นก่อนสัก6 เดือนก็ลองเช่าบ้านแบบมีเฟอร์นิเจอร์ก่อน
อืม อืม
เพราะว่ามัน
สำหรับระยะยาวก็คือไม่มีเฟอร์นิเจอร์ก็ได้
ใช่ถ้าใคร
เฟอร์นิเจอร์หาง่าย <laughs> เก็บเอาก็ได้
ใช่แต่ถ้าใครแบบสั้นๆอย่างเงี้ยก็แนะนำว่ามีเฟอร์นิเจอร์จะดีกว่าเพราะว่าแบบกว่าเราจะไปซื้อใช่ไหมเตียง
อืม ใช่
ตู้เย็นพัดลมแอร์ส่วนมากจะมีอยู่ละ
อืม
เครื่องซักผ้าจะไม่มีให้แต่ว่าส่วนมากจะมีเครื่อง dry ให้เครื่องอบผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ใช่ว่าใครก็จะสามารถซ้ายบ้านกับเขาได้นะคือมันจะมีการเก็บ point แต่ละที่แต่ละ agent แต่ละเจ้าของบ้านอ่ะเขาก็จะมีการกำหนด point ต่างๆอ่ะที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นพี่เอาตัวอย่างมาให้ดูเนาะอย่างถ้าเรามี driver license เนี่ยเราจะได้ไป40 point ถ้ามีพาสปอร์ตอะได้อีก40 point เราก็เก็บไปว่าเราอะมีอะไรบ้าง
ก็ต้องอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ว่าแบบ ใช่อันนี้แนะนำสำหรับคนที่
อันนี้คุณต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่าเขาจะมา inspect บ้านเราด้วยว่า
ใช่
ก็ว่ามีอะไรเสียหายไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้ามาเช็คอย่างเงี้ย
เขาแบบไม่ได้แบบพอเราเช่าเขาจะหายไปนะสักแบบทุกๆ2
อืม
เดือนอ่ะเขาก็จะมาแวะดูบ้านหนึ่งครั้งว่าเราแบบทำอะไรไปกับบ้านเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่สภาพยังดีอยู่หรือเปล่า
ใช่ แล้วก็แบบคนที่เคยเช่าบ้านหลายๆครั้งเนี่ย
อืม
แนะนำว่าตอนที่ออกอ่ะก็ให้ขอจดหมายรับรองเนาะจากคนเก่าว่าแบบ
อืม
แบบเขียนจดหมายให้ว่าแบบเราเป็นผู้เช่าที่ดีนะจ่ายค่าบ้านตรงตลอดจ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่เคยแบบติดแล้วเราทุกครั้งที่เราจ่ายค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟอะให้เก็บบิลไว้ด้วย
อืม อืม
เพราะว่ามันจำเป็นในการที่จะใช้ในการสายบ้านในครั้งต่อไปรวมถึงค่าโทรศัพท์ด้วยนะ
อืม
ทุกอย่างที่เป็นเอกสารอะแนะนำให้เก็บไว้มันค่อนข้างจะได้ใช้บ่อยที่ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ย
อืม เก็บไว้เป็นเครดิตของเรา
ใช่
อืม
โอเค